กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
อืมนะ
อ่าอะไรที่คุณไม่เคยเห็นจะได้เห็น
ครับ ในรายการเรา
อะไรที่คุณไม่รู้จะได้รู้ยุคโบราณโบราณ
ในอดีต
ในอดีตร้อยปีสองร้อยปีพันปี
โอ้โหนะเห็น
คุณพันอยากรู้ไหมสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งซึ่งเราไม่อยากให้เกิดกับครอบครัวใครและสถานที่ใด
อืม
ไฟไหม้
โอ้นะมันมันมันหมดทุกอย่างนะพี่นะ
ใช่แล้วยิ่งหน้าหนาวฤดูหนาวแล้วคือไม้มันจะแห้งรู้ไหม ยุคนี้สมัยนี้โอเคสมัยก่อนโบราณโบราณน่ะ
จะบอกว่าสมัยก่อนเขามีดับเพลิงนะ
มีแต่แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถนะ
สมัยก่อนนะนะ อ่า
คุยกับผู้รู้ท่านนี้เลย
ครับผมนะฮะวิทยากรของเราวันนี้ครับท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับรองศาสตราจารย์โลดคุณณเนกครับเชิญครับอาจารย์
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เท่งครับ
สวัสดีครับอาจารย์คุยกันอยู่ว่าสมัยก่อนเวลาไฟไหม้พี่
ครับ ฮะ
เออ
เท่งบอกเขาเขาเขามีหน่วยงานดับเพลิงเหรออาจารย์
ครับ ฮะ โอ้สมัยก่อนไฟไหม้เนี่ยถ้าย้อนไปในอดีตนะครับเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะพระมหากษัตริย์เสด็จมาบัญชาการดับไฟ
อืม
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะต้องนึกภาพอย่างนี้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเมืองเนี่ยอาคารบ้านเรือนเนี่ยมันเป็นเรือนหลังคามุงจากเกือบหมดฮะ
อ๋อโอ้โห
เราเรียกเรือนเครื่องผูกเครื่องผูกหมายความว่าเอาไม้ไผ่เอาอะไรต่ออะไรนะฮะเราตอกมัดมั่งแล้วก็หลังคาก็เป็นมุงจาก
อ่า
โอ้ใช่ใช่
เศรษฐีหน่อยเนี่ยอยู่เรือนเครื่องสับเรือนเครื่องสับคือเป็นเรือนไม้จริงแล้วเวลาสับหมายถึงว่าเราต้องบากใช่ไหมฮะแล้วก็เอาคานวางไป
ฮะ
อ๋
เราเรียกเรือนเครื่องสับ
อ๋อ
อ
อ่าเนี่ยฮะ
ก็ดูมีฐานะหน่อย
ฝาก็เป็นฝาจริงใช่ครับแต่ว่าไม้ทั้งนั้นเลย
มาใช่เชื้อเพลิง
เพราะฉะนั้นถ้าปลูกติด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 เป็นโอ้โหแน่นเป็นขนาดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟไหม้ทีโอ้โหเรื่องใหญ่ฮะ
เราคิดดูอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ ฮะ
ถ้ามันเป็นใบจาก
ฮะ
และมีลมมาเนี่ย
นี่แหละครับ
มันก็จะไปกันหมดเลยนะ
โอ้
เป็นลูกไฟกระเด็นไปติดหลังอื่นๆหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยสมัยก่อนพอไฟไหม้นี่เรื่องใหญ่ครับต้องโอ้โหระดมกันวังเจ้านงเจ้านายอยู่แถวนั้นเนี่ยคนในวังก็ต้องรีบกันออกมาช่วยครับทันทีเพราะไม่งั้นถ้ายิ่งช้ายิ่งลามครับลามไปกันใหญ่เลย
เร็วมากเลยเนาะ อืม ต้องเกณฑ์เลย
แล้วอาจารย์ถ้าถามว่า
นะ ฮะ
เราจะทราบยังไงว่าว่าเอ้ยไอ้หลังนั้นไฟไหม้ เราจะทราบข่าวยังไง
อ่าก็มีการตีเกราะ <laughs> ตีเกราะเคาะเคาะไม้
อ๋
นะบอกแล้วไฟ
อืม
อ
ไหม้ไฟไหม้เนี่ยเท่านั้นแหละครับทุกคนก็รีบกันออกมาละฮะไฟไหม้เนี่ยนะครับครั้งใหญ่ๆเนี่ยโหมีหลายครั้งมากนะในอดีตเนี่ยแม้กระทั่งในวัง
ส่งสัญญาณกัน อืม
<laughs> ไฟก็ไหม้อย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับไฟไหม้พระที่นั่งอมรินทราภิเษกปัจจุบันไม่มีแล้วฮะเพราะว่าพอไฟไหม้แล้วทำใหม่ก็กลายเป็นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
อาจารย์นั้นนั้นถือเป็นเป็นครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไหม
ฮะ ใหญ่ครับตอนนั้นฟ้าผ่ายอดพระที่นั่งอมรินทราภิเษกพอฟ้าผ่าปั๊บก็ไฟไหม้เลยคราวนี้เนื่องจากว่าเครื่องบนมันเป็นไม้หมดฮะ
อ๋อ เกิดประกายไฟใช่ไหมฮะ
อ๋
ฮะเนี่ยครับเพราะนั้น
อ๋อ
อ
ก็ไหม้ใหญ่เลยในที่สุดต้องรื้อเลยนะครับทั้งหลังเนี่ย
อืม
สร้างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทขึ้นมาแทนฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีโอ้โหหลายครั้งครับที่มีไหม้สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับไฟไหม้พาหุรัต
อือฮึ
ฮะมีเจ๊กโรงฝิ่นเนี่ยทำไฟไหม้ก่อนโรงฝิ่นเนี่ยแน่นอนครับ
ครับ
อืม
แต่เสร็จแล้วแทนที่จะให้คนเข้าไปช่วยดับไหม้กันรีบปิดเพราะอดีตมันมีอย่างนี้ด้วยครับพอไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยไอ้ที่มันตามมานี่คือขโมย ทันทีเลยขโมยเข้า
อ๋อ
เอ้าเหรอฮะอ๋อ
ขโมยของฮะใช่ฮะแล้วก็มีทั้งคนมุงทั้งขโมยเพราะฉะนั้นเจ๊กมันก็กลัวว่าเดี๋ยวขโมยขโมยของหมดแกก็ล็อกเลยไม่ให้ใครเข้าเก็บของก่อนเก็บเงินเก็บทองมันเลยลามใหญ่เลยฮะทีนี้ในครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเสด็จเพราะนี้เป็นโบราณราชประเพณีนะครับ
อ๋อ ครับ
พอมีไฟไหม้เนี่ยพระมหากษัตริย์เสด็จรัชกาลที่ห้าท่านทรงรถยนต์พระที่นั่งเสด็จมาเลยฮะแล้วก็มาบัญชาการเองนะในหนังสือหลายเล่มเนี่ยก็เล่าว่าโอ้โหก็แปลกท่านมาเนี่ยออกพระโอษฐ์อะไรคนก็ทำหมดเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ทั้งที่คนก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับคนมาดูเฉยเนี่ยนะช่วยกันใหญ่เลยให้ทำโน่นทำนี่ก็ทำหมดเลยแล้วปรากฏว่าโอ้โหหลายคนก็บาดเจ็บโดนไฟโดนฟืนอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับท่านก็ตรัสบอกว่าต้องให้เขา
อืม ช่วยกัน อืม
บอกจากเจ้านายองค์อื่นครับบอกต้องให้เขาหมายความว่าต้องปูนบำเหน็จให้เขานะเขาทำเนี่ยโอ้โห โดนบาดเจ็บอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าโอ้โหลามแทบจะเอาไม่อยู่นะครั้งนั้นแม้พระจะเสด็จเนี่ยปรากฏอยู่ดีๆฝนตก
อืม ครับผม
ฮะเพลิงก็เลยสงบทุกคนพนมมือท่วมหัวว่าเป็นพระบุญญาธิการจริงฮะอันนั้นก็ไฟไหม้พาหุรัดใช่ครับฮะ
อ๋อ ของพระองค์ท่านนะฮะ แล้วในยุคที่อาจารย์เล่าอ่าสมัยรัชกาลที่ห้าตอนนั้น
ครับ ฮะ ครับ
มีอุปกรณ์ดับเพลิงหรือยังฮะหรือมีหน่วยงานหรือยังหรือว่ายังใช้การตักน้ำมา
อ่าครับอันนี้ก็ต้องเล่าย้อนไปก่อนรัชกาลที่ห้านิดหนึ่งนะครับก่อนรัชกาลที่ห้าเนี่ยเราไม่ใช้ดับเพลิงนะฮะเราใช้ตัดไฟ
ครับ
<laughs> มันมีการดับไฟกับการตัดไฟ
อ๋อ
ตัดไฟคือตัดไฟฟ้าหรือยังไง
ไม่ครับไฟฟ้าก็ยังไม่มีตัดไฟคือรื้อเรือนเลยฮะรื้อเรือนทั้งแถวเลยให้มันเป็นที่โล่งๆซะมันจะได้ลามไม่ได้นี่เราเรียกตัดไฟเราก็เคยได้ยินใช่ไหมตัดไฟเสีย
อ๋อ
แต่ต้นลม
แต่ต้นลมใช่ฮะลมมัน
อ๋
อ๋อ
พัดไปทางไหนเนี่ยดูไอ้เรือนที่มันอยู่ทางนั้นเนี่ยรื้อเลยฮะ
อ อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนตัดช่องทางให้ไฟลาม
ครับ ไม่ให้ไฟลามเนี่ยเราเรียกตัดไฟ
เออ
ไฟไหม้หนึ่งสองสามจะมาสี่แล้ว
ฮะ เนี่ย จะมาสี่แล้วตัดเลยรื้อเลยรื้อเลยครับรื้อเลย
หรือห้าเลยเหรอฮะ ก็
ฮะ
หมดเลย
เขาก็จะมีอุปกรณ์สามอย่างเนี่ยที่จะต้องมีไว้ในวังเจ้านายเขาเสียบไว้เลยนะครับคือพระนะขอตะกร้อน้ำสามอย่าง พระเนี่ยเหมือนมีดพระเนี่ยฮะเหมือนเคียวเนี่ยนะฮะแล้ว
ครับ
ยาวเหรอฮะ
มันมีแหลมๆใช่ครับยาวต่อด้ามยาวๆเอาไม้ลวกต่อนะฮะอันนี้เพื่อจะใช้เกี่ยวไอ้พวกหลังคานี่ลงมา
เออ
อะไรที่มันผูกๆอยู่ก็ตัดตัดตัดจะให้มันพังนะฮะ
อ่า ครับ
ส่วนขอเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมือเสือเนี่ยสามง่ามงองๆอย่างเงี้ยฮะไว้ดึงในหลังคาจาก
อ๋อ
ลงฮะ ตะกร้อน้ำเนี่ยเขาสานเป็นตะกร้อครับถ้าใส่น้ำได้เพราะเอาชันยาเสร็จแล้วก็ต่อด้ามยาวๆแล้วก็น้ำไปเทใส่ข้างบนฮะเนี่ยพระขอตะกร้อน้ำใช่ครับฮะ
โอ้ภูมิปัญญาเนาะ
น้ำมันก็ผมไม่เยอะมั้งใช่ป่ะ
ไม่เยอะครับแต่ต้องหลายๆอันฮะช่วยๆ
เออ หลายอัน
อ๋อต้องทำหลายอันอ่ะ
มันจะมีตะกร้อน้ำเนี่ยปักอยู่หน้ารั้ววังเนี่ยเต็มเลยเพราะเวลาไฟไหม้ปั๊บจะต้องรีบมาช่วยกันหยิบไอ้ตะกร้อน้ำเนี่ยไปเลยฮะ
เยอะเลยอ่ะ เออถ้าเป็นภาพสมัยนี้ก็คือสายยางที่ยาว
เออ
ใช่ครับแล้ว
แต่มีน้ำ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกอันนึงคือรื้อเรือนเขาเอาสมอเรือเนี่ยนะฮะอ่าซึ่งในใช้ในเรือเดินสมุทรเนี่ยแต่สมอสมัยก่อนอาจจะไม่ได้เหมือนของเราเอาไว้เนี่ยฮะช่วยกันแล้วก็โยนใส่ไม้เนี่ยนะฮะ
โอ้
เราก็เอาชาวคนช่วยกันลาก
อื
<laughs> เนี่ยถึงบอกว่าออกพระโอษฐ์อะไรให้ทำเช่นเอาเร็วช่วยกันลากลากกันหมดเลยบ้าน
ม อ่า
อ๋อ
รื้อทั้งหลังเลยอันนี้เราเรียกตัดไฟฮะเพราะนั้นไฟก็จะไม่ลามฮะ
โอ้ เนาะ โอ้แสดงว่ามีอุปกรณ์ช่วยหลายอย่างนะ
ครับ ครับพระขอตะกร้อน้ำสมอเรือ
นอกเหนือ พระขอ
ขอ
ตะกร้อ
ตะกร้อน้ำ
ตะกร้อน้ำสมอเรือ
น้ำฮะครับใช่ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมอาจารย์ที่ดับไฟ
มีครับเราก็มีกระบอกสูบน้ำฮะสำหรับดับเพลิงฮะซึ่งอันนี้ก็ตามบ้านก็มีเก็บไว้ด้วยนะฮะ บ้านข้าบดีก็จะซื้อไอ้กระบอกสูบน้ำเนี่ยติดไว้ใต้ถุนบ้านนะฮะเวลาเกิดเหตุจะได้รีบดึงเอามาใช้ครับเนี่ยฮะ
อ๋อกระบอกสูบน้ำ
ครับ ครับดับเพลิงครับ
ดับเพลิงได้ด้วย
ใช่ครับฮะ
อาจารย์อย่าพูดเลยครับว่า
ฮะ
อยู่ข้างหลังเรานี่
ใช่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูได้เลย
เมื่อกี้ผมมองเป็นเป็นกล้องส่องทางไกล
อ๋อครับหรือเป็น
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เอาไหนมาดูซิฮะ
อาจารย์เชิญฮะ
ครับครับครับเชิญครับฮะค้รับ
โอ นี่ครับคุณผู้ชม
นี่ฮะ ครับ
กระบอกสูบน้ำ
สูบน้ำ ดับ
ซึ่งมีไว้
ดับเพลิงฮะ
ประจำบ้านเหรออาจารย์
ใช่ครับใช่ครับแต่ละบ้านก็จะมีไว้ฮะ
โอ
วิธีการอันนี้เราจะเห็นยี่ห้อกันนะครับในยี่ห้อเป็นของจีนฮะคนจีนเนี่ยผลิตอันนี้มาขายเป็นเวลานานแล้ว
้ อืม
อ๋อ
ฮะ
กลับ
เหรอ
ครับเนี่ยครับแล้วก็มีคนซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับบางคนเนี่ยเป็นข้าบดีซื้อถวายพระธาตุสีจอมทองไว้เผื่อไฟไหม้
อ๋อ อ๋อ
นะก็ซื้อกระบอกนี่ส่งไว้ให้ครับ
อาจารย์นี่ไงคือจับนี่แล้วก็
นี่เลยครับ
สูบน้ำแล้วก็ฉีดอย่างนี้เหรอ
เราจะเห็นรูๆตรงปลายเนี่ยนะครับอันนี้
นี่นะฮะ
ครับ
เราจะต้องมีถังน้ำก่อนเอาถังน้ำวางไว้ฮะแล้วก็ไอ้รูๆเนี่ยจุ่มไปในน้ำที่ที่เขาต้องเป็นรูๆเนี่ยเพราะว่ากันไม่ให้พวกเศษอะไรมันเข้าไปตันฮะ
จุ่ม เศษผงเศษ
อ้าว
ฮะสมมติน้ำไม่สะอาดใช่ครับฮะ
สวะอะไรใช่ไหมฮะ
อาจารย์พูดอย่างนี้หมายความว่า
ฮะ ฮะ
น้ำออกทางนี้เหรอ
ใช่ครับน้ำออกทางนี้ฮะ
แต่ว่าเข้าทางนี้พี่เท่ง
ครับเข้าทางนี้ฮะใช่ใช่ครับ
เอาเหรอ
อันนี้คือตัวสูบ
เราอย่างนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวผมยืมนี่นะครับเราจุ่มไปในถังใช่ไหมฮะ
ได้ได้ อ่า
เราก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ฉีดครับเนี่ยน้ำก็จะออกพุ่งไปเลย
อ่า อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเรามีถังน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่จั่วเนี่ยยังไงมันก็ มันก็ดับยากฮะสาดไม่ถึงใช่ต้องเอาอันนี้
ที่สูงไม่ไม่ไหว
จุ่มที่
ครับนี่
จุ่ม
ถังนี่
จุ่มนี่เลยครับดึงู
ด ด
อืด
ฮะอ่าแล้ว
แล้วก็ง้างไว้ฉีดฟาดออกทางโน้นเลย
ฉีดนี่ปืดเลยครับ จริงๆเราเล่นสงกรานต์ใช้เป็นท่อเอสลอนนี่คือระบบคล้ายๆกันแหละ
เออ
นี่
โอ้ระบบส่งคล้ายๆกันเลย
ใช่ครับใช่ ฮะเนี่ยครับแต่มีมาตั้ง้แต่อดีตแล้วเป็นร้อยปีนะฮะ
โอ นะ อันนี้ประมาณ
อันนี้เป็นร้อยปีครับมีมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อย ร้อยกว่าปีนะฮะอาจารย์
ครับใช่ครับฮะครับ
อาจารย์แล้วอาจารย์เป็นได้มาจากไหนมาเนี่ยอันนี้
ครับ อันนี้มันติดอยู่กับบ้านมาตั้งแต่ต้นครับหมายถึงว่าบรรพบุรุษคงซื้อไว้แล้วก็มีการนำเข้าจากจีนเนี่ยนะครับจีนเป็นคนผลิตขายฮะ
อ๋อเพราะอาจารย์บอกว่าบ้านอาจารย์นี่คือเป็นเป็น
ครับ
อ่า
บ้าน
ประมาณสมัยรัชกาลที่ห้า
บ้านเก่า
รัชกาลที่ห้าเลยฉะนั้นของในบ้าน
ครับใช่ครับ
อ๋อ
มันจะมี
ครับ
เก่าๆ
ของแปลกๆเยอะฮะ
ที่ตกค้างเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
อะไรที่ไม่รู้ก็จะได้รู้
้
เออใช่อย่างพี่เท่งบอกเราเปิดประสบการณ์เราครั้งแรกนะว่าสมัย
เออก็
ครับ
ก่อนมีกระบอก
มีฮะเนี่ยฮะ
สูบน้ำแบบนี้
ก็ถ้าวางไว้อย่างนี้เข้าไปในบ้านนะผมจะยกมือไหว้นะหนึ่งคิดว่าเป็นมีด
ครับ ฮะ ครับ
อ๋อ
ใช่ป่ะ
อ่า
คิดว่าเป็นเป็นมีด
ฝักมีดด้าม
ครับ
เออ
มีด
ฮะ
หรือไม่ก็ลองส่องนี่เฮ้ยมีรูนี่หว่า
มีอะไรไหมอ่าใช่
อืม
ส่องดูดาวหรือเปล่า
แต่มองไม่เห็นละ
ไม่เห็นครับใช่
ไม่เห็น
เออ
ครับครับ
ซึ่งความจริงไม่ใช่มันคือกระบอกดับเพลิง
ครับ ใช่ครับใช่ฮะครับ
อืมนะฮะ อาจารย์มีประวัติไหมคุณพ่อคุณแม่หรือ
ไม่มีใครบันทึกไว้นะครับแต่ก็เข้าใจว่าเป็นสินค้าแหละครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยยังไม่เคยมีว่าเป็นยี่ห้อไทยผลิตเลยนะฮะ
เออ
นั้นแสดงว่ามันไม่ได้คนไทยอาจจะไม่ได้ผลิตเองในที่สุดก็คือสั่งนำเข้ามาหมดแล้วก็พอตอนหลังเนี่ยเรื่องของเครื่องสูบน้ำที่มันเป็นเครื่องยนต์กลไกเติมน้ำมันอะไรเนี่ยฮะสูบได้เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยพวกนี้มันก็ก็ไม่ได้ใช้ละก็
อืม ก็
อืม
จะซื้อแบบนั้นฮะใช่ครับมากกว่าฮะ
สูญหายไป
ใครจะเชื่อไหมล่ะ
นะฮะ
ฮะ
ใครจะรู้ใครจะเห็นไหมล่ะ
อืม
ครับ
เนี่ยรายการเนี้ยไอ้
อืมนะ
ฮะนี่ครับ
เห็นเนี่ย
มันใครที่ดูรายการก็ต้อง
ครับ ฮะ
ไปค้นดูที่ห้องที่ห้าเผื่อไปเจออะไร
ใช่ครับ
เก่าๆจะได้มามาแลกเปลี่ยนกันนะฮะ
เออ
หรือเผื่อสงกรานต์เราเอาทำแบบนี้บ้างก็ดีนะฮะแต่มันฉีดแรงกันนะฮะ
เออ
เออ
ครับใช่
แล้ว
อาจารย์ถ้าถามใช้ในยุคสุดท้ายอยู่ในยุคยุคไหนเนี่ย
ครับฮะ ฮะ น่าจะราวๆสมัยรัชกาลที่หกนะฮะน่าจะหมดแล้วเพราะว่าไอ้เรื่องเครื่องของฝรั่งเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วอันนี้เติมน้ำมันติด
อ๋อ
เครื่องสูบที่อาจารย์บอก
เครื่องดึงปุ๊บมันก็ฮะสูบน้ำได้ละจริงๆมันเข้ามาตั้งแต่กรมรถรางแล้วที่รถรางเนี่ยมีเรื่องดับเพลิงแล้วฮะก็มีเครื่องเครื่องสูบน้ำธรรมดามาด้วยแล้ว
อืม ความพร้อมรถราง อืม
พอหลุดจากนี้ไปแล้วเนี่ย
ฮะ
มันมันมันจะมีการพัฒนามาดับไฟแบบอื่นอีกไหมที่จะคล้ายๆไปหรือหรือหรือจะเป็นเป็น
ครับ เดี๋ยวนี้ไฟมันซับซ้อนขึ้นนะครับหมายความว่าเวลามันไหม้อะไรมันมีสารเคมีเยอะเราอาจจะไม่ได้ดับด้วยน้ำละเราใช้คาร์บอนไดออกไซด์บ้างฮะเคยเห็นไหมเป็นลูกกลมๆที่โยนใส่ไป
อืม
บอลลูกบอลนะฮะ
ปุ๊บมาแล้วมันเป็น
อ๋อ
ลูกบอล
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเต็มเลยไฟมันก็ไม่ติดเพราะว่าไฟมันติดได้เพราะมีออกซิเจนครับถ้าไม่มีออกซิเจนจะมันก็
อ๋อ
ก็จบ
เสร็จครับจบ
ทางทางดีอย่าไหม้ดีกว่าเนอะ
เนี่ยฮะ ไม่ไหม้ดีกว่าครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันมีอยู่ยุคหนึ่งไฟไหม้กันเรื่อยๆเนี่ยอย่างวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมที่เราเห็นนะฮะตอนนั้นน่ะคือไหม้แถวที่ดินข้างหัวลำโพงแล้วบ้านเนี่ยโหแน่นเป็นขนาดเลยครับอันนั้นสมัยรัชกาลที่ห้าปรากฏว่าพอไหม้เสร็จนี่มันเตียนโล่งเลยรัชกาลที่ห้าท่านเลยตัดถนนสามเส้นจากมุมถึงมุมนะฮะแล้ววงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมไว้ตรงกลาง
อืม อืม
ให้ห่างๆกันไว้
ห่างกันไว้
อ๋อให้แม่
ใช่
เออ
แออัด
ไม่แออัดเนี่ยฮะ
อ๋อ
แล้วก็พอมาสมัยจอมพลสฤษดิ์อ่าเนี่ยคงเคยได้ยินไหมฮะไฟไหม้อะไรยิงเป้า
ใครทำไฟไหม้อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไฟทำไฟไฟไหม้ยิงเป้า
ไม่มีใคร
นะ นะครับไฟไม่ไหม้เยาวราชนานเลย
ไม่มีใครกล้าจุด ไม่มีใครกล้าจุดไฟแล้วเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
เออ
เนี่ย
นะอ่ะนี่คือเรื่องราวของกระบอกสูบน้ำหรือกระบอกดับเพลิง
ฮะ ครับ ฮะ
นะซึ่งอาจารย์ก็มาให้เราชมกัน
ครับ ฮะ
นะครับผม
ครับฮะ
โอ้โหนะ
ครับผมอาจารย์
ครับ
ก็เป็น
เชิญครับ
ฮะครับ
ความรู้เรื่องราวต่างๆทำให้เราเข้าใจนะเพราะว่ามีการจด
ครับ
อ้าว
บันทึกมีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านสิ่งของทำให้เรารู้ว่าในสมัยอดีตน่ะเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยุคสมัยใครที่สนใจเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทย
อาจารย์
ครับ
นะของหายากของที่แบบว่าอย่างคุณเท่งบอกว่าไม่รู้ว่าจริงๆเราจะได้เห็นได้เจอหรือเปล่าถ้าเราไม่เชิญอาจารย์มาเนี่ย
ใช่
ครับ
ก็ไม่รู้ไม่เห็นเลยนะ
เออ
เออ
ครับ
ครับผม
ยินดีครับ
นะ
ครับ
อ่ะวันนี้เรื่องราวความรู้ต้องขอบพระคุณมากๆครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองศาสตราจารย์โลดคุณอเนกครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับพี่พันธ์สวัสดีครับพี่เท่งสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
อาจารย์
ยินดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์นี้กลับไปที่บ้านดูนะครับมีอะไรอีกบ้าง
ครับ เอาได้เลยครับมีเยอะครับมีเยอะ
เออ
เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูป
ทำไม่ได้อีกหลายสิบปีฮะ
ส่งมาให้เรา
ใช่ ก็เฉพาะที่บ้านอาจารย์ของบ้านมาตั้งแต่สมัยรห้า
ครับได้เลยครับ ครับได้ครับครับ
เออนะ
เติบโตมาก็เห็นของกงของเก่าอยู่บ้านเต็มไปหมดเลยอย่างนี้
อยู่ที่เก็บรักษาด้วยนะฮะถ้าทำห้าสอทิ้งหมดก็หมดนะฮะ
จบเลยนะ
ครับ
เอาสัปดาห์หน้าครับผมนะฮะเราจะมีความรู้ความบันเทิงมอบกับท่านนะครับผมในรายการคุณพระช่วยนะครับผมเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง สิบโมงตรงครับทาง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ